เผยเคล็ดไม่ลับ 14 เทคนิคง่ายๆสำหรับผู้เริ่มต้นใหม่ ตั้งแต่สมัครจนถึงใช้เป็นกันเลย เมื่ออยากตกรถขบวนนี้อย่าพลาดครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการรวบรวม 14 เทคนิคในการใช้ ChatGPT นะครับ ซึ่งจะเริ่มต้นตั้งแต่การสมัครใช้งาน จนไปถึงเทคนิคระดับกลาง และก็มีบางส่วนที่อยู่ในระดับ Advanced ด้วยนะครับผมก็เรียกว่าใครสนใจที่อยากจะเอาตัว AI ตัว ChatGPT ตัวนี้ไปใช้ในการทำงาน และสามารถทำให้เราเพิ่ม productivity ในการทำงานได้ด้วยนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ เทคนิคถัดมานะครับก็คือเรื่องของการ summarize หรือว่าการสรุปนั่นเองนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งในหัวข้อหลักของตัว ChatGPT เลยมีความฉลาดในส่วนนี้มากๆนะครับ และ ChatGPT เองนะครับมีความฉลาดในการสรุปข้อมูลทั้งแบบที่มีข้อมูลให้นะครับ หรือเป็นข้อมูลที่เราไม่ได้เตรียมไว้ให้เขานะครับ แต่ว่าเขาอาจจะรู้อยู่แล้วเนี่ยเราสามารถเรียกหาสิ่งเหล่านั้นได้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมทำให้ดูทั้ง 2 แบบนะครับ แบบที่ 1 ก็คือตรงนี้ครับผมจะบอกเขาว่า please summarize this นะครับ ก็คือตรงนี้นะมา iPhone อะไรพวกนี้เราก็ใส่ข้อมูล article ของเราลงไปนะครับ กดไปเลย ข้อมูลตรงนี้ผมก็เอามาจากตัว Wikipedia นะครับเขาก็จะทำการสรุปข้อมูลให้เราแบบนี้นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเราคิดว่ามันยังเยอะเกินไปนะครับ สามารถบอกเขาได้ว่า give me shorter อย่างนี้ หรือว่า not exceed 20 word ก็คือไม่เกิน 20 คำอย่างนี้นะครับ ก็สามารถทำได้เห็นไหม เขาก็จะทำการสรุปให้เรานะครับ แบบอันนี้คือสั้นกว่าก็คือเท่าไหร่ก็ได้นะครับ คือเราแบบว่าไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเท่าไหร่ แต่ว่าสั้นกว่าเดิมนะครับ ก็คืออันเดิมเป็นแบบนี้ สั้นกว่าเดิมเป็นแบบนี้ หรือถ้าไม่เกิน 20 คำก็เป็นแบบนี้ได้นะครับ ก็ดังนี้อยู่ที่ว่าอย่างที่ผมบอกก็คือถ้าเกิดว่าเราเข้าใจเรื่องของ prompt engineer นะครับ เราก็สามารถได้สิ่งที่ต้องการได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ หรือต่อไปนะครับผมจะเปลี่ยนตรงที่เป็น shorter นะครับ เราสามารถแก้ไขตรงนี้ได้นะ ตรงนี้นะ คลิกปุ๊บ ผมจะเปลี่ยนคำตรงนี้ใหม่นะครับ ผมอยากให้เขาทำออกมาเป็นในรูปแบบของ outline นะครับ เพื่อจะได้อยู่ในรูปแบบของที่เข้าใจง่ายนะครับ ก็คือผมสั่งให้เขา rewrite หรือว่าเขียนใหม่นะครับ ในรูปแบบของ outline นั่นเองนะครับผม ก็จะเห็นว่าเขาจะทำการเขียนออกมาใหม่นะครับ แล้วก็จะอยู่ในรูปแบบของ bullet นะครับ เห็นว่าแยกเป็นหัวข้อหัวข้อนะครับ ให้เราสามารถที่จะดูแล้วก็เข้าใจได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมาในรูปแบบที่2นะครับที่บอกว่าให้ทำการสรุปในสิ่งที่เราไม่ได้มีข้อมูลให้นะครับ อย่างเช่นเรื่องนี้ครับ สรุปเรื่องสามก๊กไม่เกิน 300 word นะครับ ดูซิว่าเขาสรุปยังไงบ้าง เขาบอกว่าสามก๊กเป็นนวนิยายประวัติศาสตร์จีนที่เคยเกิดขึ้นอะไร blah blah ไปนะครับผม ก็จะเห็นว่าเรื่องที่มีอยู่แล้ว แล้วก็ทาง ChatGPT มีข้อมูลอยู่แล้วเนี่ย ก็จะสามารถสรุปให้เราได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรายังสั่งได้อีกว่าให้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าให้เหมาะกับเด็กอายุ 10 ปี คือให้เด็กอายุ 10 ปีเนี่ยสามารถอ่านแล้วรู้เรื่องได้ง่ายกว่าในแบบฉบับผู้ใหญ่นะครับ ก็อย่างตัวนี้เขาจะบอกว่าสามก๊กนะครับ เป็นนวนิยายจีนเล่าเรื่องราว ยังสอนให้เด็กเข้าใจถึงวัฒนธรรมประวัติศาสตร์จีน เป็นประโยชน์ในการเสริมความรู้นะครับ ก็แบบนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเราสามารถบอกเขาว่าต้องการให้กับเด็กได้ มันก็จะได้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับผม โอเค ต่อไปเราไปดูเทคนิคถัดไปกันเลยครับ ในใครตอนนี้ใช้ AI ในการทำงานเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ เรามาลองพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันหน่อยนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะลงไปอ่านด้วยตัวเองเลยครับ ต่อไปมาดูเทคนิคถัดไปกันเลยนะครับผม ต่อไปคือ list generation ครับ หรือการสร้างตัวข้อความออกมาเป็น list นั่นเองนะครับ ตัวแรกนะครับผมบอกว่าผมต้องการขอ list ของ top 10 travel location of the world นะครับ มีที่ไหนบ้างนะ เดี๋ยวลองดูกัน ก็จะมีออกมาดังนี้นะครับ มีปารีส มีโรมอะไรเงี้ย ทำไมไม่มีไทยเลยล่ะ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้ครับ เขาจะเรียงออกมาเป็น list ให้ก็คือ top 10 ของเขานะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดผมบอกว่าผมต้องการ list นะครับ ที่จะเตรียมตัวในการไปโตเกียวนะครับ ต้องทำอย่างไรบ้าง เขาบอกว่าเราก็จะต้องมีพาสปอร์ตนะครับ มีวีซ่า requirement นะครับ travel date นะครับ เมื่อไหร่ที่จะยังไงสภาพอากาศ อีเวนต์ต่างๆนะครับ flight booking ที่พักนะครับ อะไรพวกนี้คือเขาก็จะมีบอกหมดเลยเนี่ย currency exchange language culture โอ้โห health safety อะไร คือแบบพร้อมอ่ะ <laughs> เรียกว่าพร้อม ซึ่งตรงนี้นะคุณต้องการ detail ของรายการเหล่านี้นะครับ คุณก็สามารถขอเขาได้อีกนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปในตอนต้นนะครับว่าเราสามารถบอกว่าขอข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับข้อที่ 14 15 อะไรแบบนี้เราสามารถทำได้นะผมทำให้ดูแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะลืมกัน ตรงนี้นะผมก็เขียนว่าขอข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับข้อ 14 นะครับ ตอนนี้ผมสั่งเขาเป็นภาษาไทย มันก็เลยให้ข้อมูลออกมาเป็นภาษาไทยนั่นเองครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้นะครับ ตรงนี้คุณจะเห็นว่าเขาก็จะให้ข้อมูลออกมาแล้วเนาะว่ามีอะไรบ้าง แต่ผมจะหยุดดูนะฮะ แล้วก็แก้ตรงนี้ใหม่ ผมจะบอกว่า give me more ซึ่งตรงนี้ผมจะเขียนว่า give me more detail of number 14 นะครับ แล้วก็ใส่คอมมาแล้วเขียนว่า using Thai นะครับ คือตรงนี้ผมสั่งเป็นภาษาอังกฤษเนาะ จริงๆเนี่ยมันจะต้องออกมาเป็นข้อมูลภาษาอังกฤษ แต่ถ้าเกิดเราพิมพ์คำว่า using Thai ต่อไปเนี่ย มันจะให้ข้อมูลออกมาเป็นภาษาไทยครับ แม้ว่าเราจะพิมพ์คำสั่งเป็นภาษาอังกฤษก็ตามนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทริคนะครับที่เอาไปใช้กันได้นะครับผม เทคนิคถัดมาก็คือการให้ ChatGPT เปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของต่างๆให้กับเราครับ อย่างตรงนี้นะครับผมบอกว่าถ้าเราจะซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่นะครับ ขอข้อดีข้อเสียของ Mac และ PC นะครับ อย่างตัวเมื่อกี้ที่ผมขอไปก็คือขอเรื่องของการเปรียบเทียบไปใช่ไหมในหัวข้อก่อนนี้นะครับ แต่ว่าในหัวข้อนี้ผมจะบอกเลยว่าขอข้อดีและข้อเสียของเขาเลยนะครับ ตรงๆไปเลยว่าเขามีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างนะครับ เห็นไหมก็จะเห็นว่า Mac นะครับ ระบบบริการมีความเสถียรหรือว่ามีความปลอดภัยนะครับ ก็แต่ว่าข้อเสียคือราคาสูงนะครับ แล้วก็ยากในการที่จะอัปเกรดนะครับ เพราะว่าออกแบบมาให้อัปเกรดได้ยากนะครับ หรือว่าอัปเกรดเองไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะ อะไรประมาณนั้น ก็จะเห็นว่าเขาก็จะให้ข้อดีข้อเสียของเรามานะครับ ซึ่งตัวนี้คุณสามารถใช้กับเรื่องอื่นๆได้อีกมากมายนะครับ ก็ไปลองใช้กันดูแล้วกันนะครับ ในเทคนิคถัดมาก็คือเรื่องของ quote และ study นะครับ ก็คือเราสามารถให้เขาเนี่ยผลิตหรือว่าค้นหา quote ต่างๆ ออกมาได้นะครับ เดี๋ยวลองดูตัวอย่างแล้วกันครับ อย่างตัวแรกครับก็คือผมจะบอกว่าใช้ give me five quote of ChatGPT can help your work ครับ มี quote อะไรบ้างเนี่ยเห็นไหม ก็เป็น quote ต่างๆ ดังนี้ครับที่เขา generate ออกมานะครับ ว่าเราจะเอาไปใช้ในการแบบพวกแบบโพสต์ Facebook หรือว่าโพสอะไรให้มันมีดูดีอะไรแบบนี้ให้มี quote ต่างๆนะครับ ก็สามารถไปใช้หรือว่าเป็นคำคมอะไรพวกนี้ได้นะครับ ถ้าผมจะเปลี่ยนเป็นให้สร้าง quote ภาษาไทยล่ะ ก็กดแก้ไขตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็น using Thai นะครับ อ่ะ อย่างเงี้ยก็จะเขียนว่าได้คำตอบสำนักงานคุณอย่างมืออาชีพเป็นเครื่องงานที่ไม่รู้จักความเหนื่อยล้าจะจำงานอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็จะสร้าง quote ออกมาให้เป็นภาษาไทยนั่นเองนะครับ แล้วก็ในตัวอย่างถัดไปนะครับ ก็คือผมจะขอ quote ที่สตีฟ จ็อบส์นะครับเขาเคย มี quote สร้างเอาไว้อยู่แล้วนะครับ ที่เขาเคยพูดเนี่ย แล้วก็มีข้อความเด็ดๆ มีอะไรบ้างครับ อย่างเงี้ย stay hungry stay foolish อันนี้คุณหลายคนที่ ได้ติดตามสตีฟ จ็อบส์เนี่ยน่าจะรู้จักเป็นอย่างดี เพราะว่าเป็นคำที่ค่อนข้างดังมากๆของสตีฟ จ็อบส์นะครับ ตัวเนี้ย ก็จะเป็น quote ต่างๆ ที่เขาได้หาออกมาให้เรานะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็คือเราสามารถให้เขาหานะครับ3 study นะครับ เกี่ยวกับการ นอนหลับอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือแบบนี้ ก็ในเรื่องของการ study คือเขาสามารถหาผลงานวิจัยต่างๆนะครับ ที่ เกี่ยวกับเรื่องของการนอนหลับแบบนี้ได้เลยนะฮะก็เนี่ยจะมีการวิจัยเรื่องอะไรอะไรบ้างนะครับ Public เนี่ยเห็นไหม in Journal Sleep Science 2017 นะครับ เขาจะให้แหล่งข้อมูลนะครับ แล้วก็ข้อความเล็กน้อยมาให้เรานะครับ ถ้าเราต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็เรียกว่าขอ detail ในเรื่องต่างๆ ได้นะครับ หรือว่าเราจะไปค้นหาเอง จากตัว Public ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ในการที่เราจะศึกษาข้อมูลต่างๆ หรือว่าจะสร้างเรื่องของตัว quote ต่างๆ ออกมาได้นั่นเองนะครับ ในเทคนิคถัดมาก็คือ feedback your text หมายความว่านะครับให้ ChatGPT ทำการคอมเมนต์ว่าของเราเนี่ยเขียนออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คือเหมือนกับคำพูดของเราเนี่ยเขียนออกมาแล้วมัน work ไม่ work ยังไงนะครับ มีส่วนไหนที่เขาจะแนะนำเราได้บ้างนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ในส่วนนี้ผมจะเขียนว่า give me feedback of my writing skill on this text in Thai นะครับ ก็คือผมจะให้เขา feedback ตัวคำเหล่านี้นะครับ ซึ่งข้อความเหล่านี้เป็นข้อความที่ผมเคยเขียนอธิบายตัวคอร์สสั้นๆนะครับว่าไอคอร์สเรื่องของการใช้ iPad ในการสร้าง motion graphic จากแอป Keynote เนี่ยไอคอร์สเนี้ยผมเขียนออกมาเป็นยังไงบ้าง ผมอยากรู้เหมือนกันว่า <laughs> ไอผมเขียนออกมาเนี่ยมันแบบจูงใจคนมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันสำหรับส่วนนี้เขาก็ได้วิจารณ์ผมมาแบบนี้นะครับ ก็คือการใช้ภาษานะครับ บอกว่าใช้ได้อย่างถูกต้องคล่องตัวแน่นอนผมคนไทยนะ <laughs> ความชัดเจนนะครับ สื่อความหมายถูกต้องโอเค การใช้ประโยชน์นะครับ มีความสมบูรณ์เป็นระเบียบน่าสนใจ แล้วก็ความสามารถแสดงความคิดเห็นประเมินเพิ่มเติมเนื้อหาอย่างชัดเจนตัวนี้เหมือนกับว่าเขาก็บอกว่าของผมเนี่ย มีแต่ข้อดีหมดเลยนะครับ ซึ่งผมไม่ต้องการนะครับ ผมต้องการข้อเสียหรือว่าสิ่งที่ควรปรับปรุงนะครับผมก็เลยจะถามเขาว่ามีส่วนใดที่ควรปรับปรุงนะก็ช่วยเขียนให้ใหม่นะครับ ก็ตามนี้นะฮะ อันนี้นะก็บอกว่าเนื้อหาคุณไปด้วยดีอยู่แล้วนะครับ อย่างไรควรปรับปรุงเล็กน้อยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่คอร์สที่เป็นนิยมและขายดีสุดครับโอ้โห คำนี้มาผมคิดไม่ออก <laughs> ตอนนี้ผมขายคอร์สนี้อยู่ จริงๆ ตอนนี้ก็ยังขายอยู่นะครับ เรานึกคำนี้ไม่ออกเลย อันนี้แบบเออว่ะ ถ้าผมเขียนว่าคอร์สนี้เป็นคอร์สที่มีความนิยมและขายดีที่สุดของเรานะครับ นั่นจะทำให้คนรู้สึกว่า เฮ้ยคอร์สนี้เป็นคอร์สที่ดี เพราะว่าถ้าเกิดคุณเคย ศึกษาเรื่องการตลาดมาบ้างคุณจะรู้ว่าสินค้าใดๆที่เขียนว่าขายดีนะครับ มันจะขายดีเองแม้ว่ามาตัวมันเนี่ยเมื่อก่อนจะไม่ได้ขายดีก็ตาม แล้วติดป้ายขายดีเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้ตัวมันขายดีไปด้วยนั่นเองนะครับ นี่ถือว่าดีมากนะ เขาเป็นการแนะนำที่ดีนะครับ แล้วก็ในปัจจุบันในการสร้างวิดีโอถือเป็นทักษะนิยมอะไรเงี้ย นี่ก็คือเหมือนเขา rewrite ออกใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ ก็แบบว่าถ้าที่ผมดูเรียกว่าสแกนคร่าวๆนะครับ ก็คือเขาพูดถึงเรื่องของนักการตลาดนะครับ มาใช้แนวนี้มากขึ้น ก็คือเน้นถึงความไม่ต้องมีความชำนาญก็สามารถทำวิดีโอที่สวยได้ ซึ่งนี่ผมเน้นนะครับ เพราะว่าในคอร์สนี้ผมก็ บอกไว้แล้วว่าผมจะบอกว่าไม่ต้องมีความชำนาญ แล้วก็สามารถที่จะทำตัว motion graphic หรือวิดีโอที่สวยได้นะฮะ โอเค การสร้างวิดีโอด้วย Keynote ง่ายและยืดหยุ่นนะครับ โอเค ประมาณนี้ผมเขาก็จะ rewrite มาให้เราแบบนี้ แต่อาจจะไม่ถูกต้องซะทีเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมาปรับปรุงในส่วนที่เขาให้คำแนะนำมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะได้ เรียกว่าในส่วนนี้ก็จะให้ไอเดียของเราในการปรับปรุงการเขียนให้เราดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราบอกบริบทเขาว่าเรามีสินค้าตัวนี้เราต้องการจะขายดีกว่านี้เราทำยังไงให้เขา feedback ให้หน่อยอย่างนี้ก็จะได้นะครับ ก็จะได้สิ่งที่ตรงมากกว่านี้อีกนะครับผม การที่เราบอกให้เขา feedback มาแบบนี้มันหมายความว่าเขา feedback ตามใจเขานั่นเองนะครับสำหรับสรุปในคลิปที่ 2 นี้นะครับ คุณก็จะเห็นว่าเทคนิคต่างๆที่มันเพิ่มขึ้นมาในคลิปนี้นะครับ เป็นเทคนิคที่ค่อนข้าง advance มากขึ้นจากในคลิปที่ 1 นะครับผม บริบทการใช้งานที่มากขึ้น แล้วก็สามารถช่วยในการเป็น mentor ไปอะไรต่างๆให้เราได้มากมายเลยครับ แล้วก็อย่างที่เห็นว่าถ้าเกิดคุณใช้ได้อย่างถูกต้องนะครับ คุณจะได้ข้อมูลหรือได้คำตอบที่ดีนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็แนะนำว่าให้ศึกษาเรื่องนี้เพิ่มเติมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามผมไว้นะครับ แล้วก็จะมาลงในเทคนิคที่ advance กว่านี้มากขึ้น หรือว่ามีประโยชน์ในการใช้งานมากขึ้น มี extension plugin อะไรใหม่ๆนะครับ มาได้ลองกันนะครับผม ฝากกดแชร์และ subscribe กันนะครับ แล้วก็ใครสนับสนุนได้ก็จะขอบคุณมากๆเลยครับ ถ้ามีกำลังใจเข้ามาก็อยากจะทำต่อ <laughs> นะครับไงก็ฝากด้วยนะกันนะครับผม ก็ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ เทคนิค